สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาฝึกการเขียนอิสระนะคะ ก็คือการฝึกอธิบายรูปภาพนั่นเองนะคะ นี่คือรูปภาพประจำวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ ครูก็จะขึ้นกระดาษทดขึ้นมานะคะ ใครทำอะไรนะคะ ใครนะคะ ใครเป็นเป็นใครได้บ้างคะ เป็นนักกีฬา ใช้รอจุฬานะลูกนะ นักกีฬา แล้วก็นักกีฬาสามคนนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สองคนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นักกีฬานะคะ เป็นคนถือ ถือเชือกนะคะ ต่อไปเด็กๆค่ะ เด็กๆสามคนนะคะ ทำอะไรนะคะ กำลังแข่งวิ่งนะคะ กำลังทำอะไรคะ กำลังวิ่งแข่งขัน กำลังแข่งกรีฑา มีคนหนึ่งเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ กำลังแข่งวิ่งมีหนึ่งคนเข้าเส้นชัยแล้วเนี่ยแหละเป็นคำที่เราเขียนทดไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเลือกนะคะ ครูมาหน้าใหม่นะคะ เราก็จะเลือกคำที่เราต้องการนะคะ คำที่เราไม่เอาเราก็เอาออกไปนะคะ นักกีฬาสามคนกำลังแข่งวิ่งมีหนึ่งคนเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ ครูเลือกเอาอันนี้นะคะ ปึ๊บนะคะ ก็เอามาเขียนใส่หน้านี้นะคะ นักกีฬาสามคนกำลังแข่งวิ่งมีหนึ่งคนเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ จะเห็นว่าพอเราฝึกบ่อยๆ การเขียนอธิบายภาพก็จะง่ายขึ้นนะคะ ก็ถ้าชอบก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ